สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผมนะครับช่อง SKG นะครับวันนี้ผมจะไม่แนะนำวิธีการอัพสกิลพระสาย Magnus support ไปทาง heal กับสาย Magnus มาทาง Judex นะครับผมมาเล่นคู่กับอะไรก็แล้วแต่ชอบเลยจริงๆ มันก็เล่นได้ทั้ง 2 แบบนะ เพราะว่ามันมีเราเปิดช่อง skill set ได้นะฮะมาพูดถึง Magnus support ก่อนอัพอะไรก่อนหลังดีนะครับมาดูกันเลยครับผมตอนแรกก็ อันนี้พูดถึงสาย sup ไปทาง heal ก่อนนะ Magnus heal นะครับผมอัสซัมก่อนเลยนะครับผมอัสซัมแล้วก็ตามด้วย Suffragium นะครับผมอัพให้เต็มก่อนเลย แล้วก็มาเสริมความแรงของ Magnus โดย Holy Ward ให้เต็มนะครับผมทีนี้ก็เริ่มไปสู่ทางสาย sup แล้วแหละแล้วก็อัพ Medic นะครับผมแล้วก็ Mana Recharge แล้วก็ Basilica นะครับผม นี่คือทางสาย Magnus sup นะครับ ต่อไปสาย Magnus Judex ก็เหมือนเดิมเลย เริ่มต้นมาถึงอาซัมก่อนเลยนะครับผมแล้วก็ตามด้วยสฟาเชียมนะครับผมให้เต็มแล้วก็ Holy Ward เหมือนกันเลย นะครับ Holy Ward เหมือนกันเลยแล้วก็คืออัพให้เต็มเลย Holy Ward ทีนี้ มาอัพ Judex เลยครับผม Judex เป็นอัพทีหลังนะครับผม ไม่ต้องอัพก่อนเพราะผมรู้สึกว่าต้องอัพ Holy Ward ก่อนอยู่ดีนะเพราะว่าเสริมความแรงของธาตุศักดิ์สิทธิ์ก่อน ทีนี้พอเต็มแล้วเนี่ยทั้งสองสายเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสาย heal หรือว่าสาย Judex เนี่ย ควรจะอัพก็ต้องอัพใบอัพเล็กอยู่แล้วนะฮะก็คือเอาไว้ PVP Guild War ด้วยนะเกี่ยวกับใบเนี่ยแล้วก็แล้วแต่ modify เลย ก็ประมาณนี้นะครับผมก็ อยู่ที่ท่านจะเลือกเลยส่วนคาถาเนี่ย คาถาแล้วคุณจะเลือกเลยถ้าโดยเฉพาะคุณเล่นสาย Judex เนี่ยคุณ จะเอาเล่นคาถา Magnus เป็นหลักก็ได้นะแล้วแต่เลยมันขึ้นอยู่กับค่าไล่อะไรเราด้วยอันนี้ค่อยพูดกันทีหลังนะครับก็ตอนนี้พูดในเรื่องของแนะนำ skill ก่อน สำหรับคลิปนี้ลาไปเพียงเท่านี้สั้นจริงๆไปแล้วสวัสดีครับ